วันนี้ออกป่าเก็บผักกุ่มกำลังออกใหม่ๆ งามๆ กับบรรยากาศดีๆ แต่ลมเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังยืนอยู่ ไม่ห่างจากป่าค่ะ ระหว่างป่ากับหมู่บ้านค่ะ อากาศดี บรรยากาศดีแต่หนาวค่ะ ลมเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ก็เลยต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ ค่ะ <laughs> ใส่ถุงมือด้วยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะโชว์ผักกุ่มที่อยู่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนี้ก็เป็นต้นผักกุ่ม ต้นเล็กๆ กำลังงาม กำลังเก็บได้โดยไม่ต้องปีนค่ะ กำลังออกใหม่อ่อนๆ กะว่าจะเก็บให้เพื่อนๆ ได้ชมค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ตีนเขานะคะ ด้านล่างเป็นถนน แล้วข้างบนด้านหลังที่ยายเพ็ญยืนก็เป็นหลังเขาค่ะ หรือว่าเด็กหลังเขาค่ะ <laughs> เด็กตีนเขาเนาะ ไม่ใช่เด็กหลังเขาเนาะ มีคนเรียกว่าเด็กหลังเขา ดอกงามไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายแป๊บหนึ่งค่ะ กำลังออกงามๆ เลยค่ะ ดอกตูมค่ะ กำลังออกดอกค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะลงมือเก็บก่อนนะคะ ยังไม่บานค่ะ ดอกตูมๆ อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูค่ะ โอ้ย ถุงปลิว ถุงปลิว ดอกงามไหมคะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ เอาถุงมา <laughs> ห้อยเอาไว้ที่ต้นไม้ค่ะ ไม่มีมือถือค่ะเพื่อนๆ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งก็จะเก็บผัก ก็เลยเอาถุงมาห้อยเอาไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วลมมันก็แรง ทีนี้มันก็พัดถุงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้เพื่อนๆ ได้ชมค่ะ กำลังกินดีเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บแล้วก็เอาไปใส่ถุงเอาไว้ค่ะ อุ้ย อุ้ย มันหัก เอ้ย <laughs> ก็ดูนี่ค่ะเพื่อนๆดูนี่ค่ะ ดอกตูม กำลังกินดีเลยค่ะ เอาไปดอง อร่อยนะคะ คิดถึงสมัยบ้านนอก ผักกุ่มบ้านนอกนะคะ ที่ทุ่งนานะคะ <laughs> เห็นไหมคะเพื่อนๆเอาถุงห้อยเอาไว้ค่ะ มีคนเดินผ่านเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะต้นผักกุ่ม ดอกเต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวให้คนไปก่อนค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาเก็บผักด้วยกันค่ะ ไม่ได้เก็บใกล้เลยค่ะ เพราะว่าถือกล้องมันลำบากค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ ผักป่าค่ะ เก็บง่ายค่ะ เก็บง่ายมากเลย <laughs> เอ้า ถุงปลิว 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 ผักป่านอร์เวย์ค่ะ ดองจิ้มน้ำพริกกะปิค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากยายเพ็ญจะเอาไปแจกเขาค่ะ ขออนุญาตนะจ๊ะผักป่าจ๋า รอบนี้รอบที่สองค่ะ เก็บอันนี้หมดกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ คนเดินมาค่ะ <laughs> เก็บดอกไม้ อันนี้ดอกไม้ของต่างประเทศค่ะ เอ้ย หอมหวาน เหมือนน้ำผึ้งเลย เก็บไม่เยอะหรอกค่ะ เก็บนิดเดียวค่ะ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บไม่เยอะหรอกค่ะ เก็บนิดเดียว พอได้ไปทานค่ะ ไม่ได้เก็บไปแจกเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าไม่มีใครสั่งมาก็เลย ไม่ได้เก็บไปแจกค่ะ ใครอยากได้สั่ง แจกฟรีค่ะ ของฟรีมีในป่าค่ะเพื่อนๆ แถมยังส่งถึงบ้านด้วยถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่บนตีนเขานะคะกำลังขึ้นไปบนเขา ฝั่งโน้นก็เป็นถนนแล้วก็หมู่บ้านฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งโน้นก็เป็น ภูเขาค่ะ